ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เกอหลงมีฐานะเป็นผู้ปกครองดาวเคราะห์แน่นอนว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองจักรพรรดิมังกรระหว่างที่เฉินเซี่ยงเดินไปตามเส้นทางในเมืองแห่งนั้นกลับค้นพบเรื่องบังเอิญนั่นคือการสื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายของมังกร ที่มีมังกรด้วยหรือ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจ ตอนนี้ตระกูลมังกรเทพน่าจะกำลังซ่อนตัว ดาวพิภพมังกรแห่งนี้สมควรมีอยู่มานานมากกลุ่มผู้มากอำนาจจากดาวเคราะห์ต่างๆย่อมมาที่นี่เพื่อค้นหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใครใช้ให้ตั้งชื่อดาวเคราะห์แบบนี้กันเล่าเย่เอ๋อกล่าวขึ้น จากการสอบถามทำให้เฉินเซี่ยงรู้ตำแหน่งที่ตั้งของผู้ปกครองดาวเคราะห์มันเป็นหมู่บ้านบนภูเขาที่เรียกกันว่าคฤหาสน์จักรพรรดิงกรไม่ว่าใครก็ตามที่ยืนอยู่บนท้องถนนของเมืองจักรพรรดิมกรังกรย่อมมองเห็นคฤหาสน์จักรพรรดิมังกรบนภูเขานั้นได้ หรือจะเป็นไปได้ว่าจู่ๆเย่เอ๋อได้อุทานขึ้นดูเหมือนนางกำลังครุ่นคิดถึงบางสิ่ง มีอะไรหรือ เฉินเซี่ยงถาม เกอหลงผู้นี้มีความต้องการบัวเทพหยกชีวาอย่างยิ่งแต่บัวเทพหยกชีวาเป็นสมุนไพรถอนพิษที่จะต้องกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาสามบัวเทพ ซึ่งชายคนนี้ยินดีจะแลกเปลี่ยนด้วยผลเทพผสานกระดูกเป็นไปได้ว่าเขามีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่สำคัญเขาต้องการบัวเทพที่มีเมล็ดพันธุ์ในจำนวนมากหมายความว่าพิษที่คิดจะขับถอนจะต้องเป็นพิษที่แทรกซึมร้ายแรงหรือไม่ก็เป็นไปได้ว่าจะต้องถอนพิษให้ใครหลายคนเย่เอ๋อกล่าวสถานที่แห่งนี้มีปราณมังกรมันชี้ชัดแล้วว่าที่นี่มีมังกรอาศัยอยู่ซึ่งพิษร้ายถือเป็นสิ่งที่มังกรหวาดกลัวอันดับต้นๆเมื่อ เมื่อได้ยินคำของเย่เอ๋อเฉินเซี่ยงจึงคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สำหรับพิษที่เผ่าพันธุ์มังกรหวาดกลัวมากที่สุดย่อมเป็นพิษบุปผามังกรมิน กระทั่งเสวียอีที่มีความแข็งแกร่งมากแต่กลับถูกพิษเพียงเล็กน้อยเล่นงานจนปางตาย เฉินเซี่ยงเดินทางไปอย่างเร่งรีบเขามาหยุดยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าคฤหาสน์จักรพรรดิงกรแม้ว่าบานประตูจะเปิดอ้าแต่หากไร้ซึ่งตระหยกหรือเป็นผู้ที่ยามเฝ้าประตูไม่รู้จักตัวตนก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปข้างในได้ ข้าต้องการพบผู้ปกครองดาวเกอหลงเพียงเจ้าพูดกับเขาว่าบัวเทพหยกชีวาเขาจะเข้าใจได้ทันทีเฉินเซี่ยงกล่าวไปยังยามเฝ้าประตูฝากฝังให้ถ่ายทอดข้อความ โปรดรอสักครู่ ยามลุกพรวดไปในทันทีแน่นอนว่าเขาสามารถตระหนักได้ถึงความสำคัญซึ่งมันไม่ได้ผิดไปจากความคิดของเขาเลยแม้แต่น้อยเพียงแค่ยามผู้นั้นพูดกับเกอหลงว่าบัวเทพหยกชีวาเกอหลงก็เร่งรีบมาพบในทันที เฉินเซี่ยงรออยู่ไม่กี่อึดใจ จึงได้เห็นเงาดำทะยานมายังตำแหน่งของเขาเมื่อหันไปสังเกตทำให้ได้พบใบหน้าอันคุ้นเคย เป็นน้องชายเฉินจริงๆเข้ามาข้างในก่อน เกอหลงกล่าวทักทายอย่างยิ้มแย้มจากนั้นจึงนำพาเฉินเซี่ยงเข้าสู่คฤหาสน์จักรพรรดิงกรมาสู่ดงไผ่งามอันเงียบสงบ มันเป็นไปตามที่พี่ชายเกิดกล่าวไว้ไม่ผิดเพี้ยนผลเทพผสานกระดูกส่งเสริมให้ข้าควบแน่นขั้นกระดูกได้จริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เกิดหลงผู้นี้เป็นคนถือสัตย์พูดคำไหนย่อมเป็นไปตามคำนั้นข้าไม่เคยคิดหลอกลวงผู้ใดเกิดหลงหัวเราะขึ้นน้องชายเฉินในเมื่อเจ้าควบแน่นขั้นกระดูกขึ้นมาได้ ดังนั้นเรามาฉลองกันประเดี๋ยวข้าจะบอกคนให้เตรียมสุราและอาหารรสเลิศ ไม่นานอาหารและสุราได้ถูกจัดวางเต็มโต๊ะเฉินเซี่ยงไม่เกรงใจเขากินดื่มอย่างสำราญใจ พี่ชายเกิดข้าไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งในเมื่อผลเทพผสานกระดูกช่วยให้ควบแน่นขั้นกระดูกขึ้นมาได้อย่างแน่นอนแล้วทำไมท่านถึงได้นำมันมาแลกเปลี่ยน ตราบใดที่กินมันเก้าครั้งก็จะควบแน่นขั้นกระดูกเก้าครั้งไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงถามขึ้นหลังจากกระดกสุราหนึ่งครั้ง น้องชายเฉินเจ้ายังไม่รู้ถึงความแปลกประหลาดของมันยกเว้นขั้นกระดูกตำแหน่งที่เก้าแล้วขั้นอื่นๆจะสามารถควบแน่นได้เมื่อกินมัน ยกตัวอย่างเช่นเจ้ากินครั้งแรกจะทำให้ควบแน่นขั้นกระดูกได้อย่างแน่นอนแต่ครั้งต่อไปจะต้องกินผลเทพผสานกระดูกถึงห้าร้อยผลครั้งที่สามจะต้องใช้ หนึ่งพัน ผลส่วนครั้งที่สี่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เฮ้อ มันจะเพิ่มครั้งละห้าร้อยผลเกิดหลงกล่าวพลางถอนหายใจถึงจะเป็นอย่างนั้นมันจะต้องใช้เวลาสำหรับการเพาะปลูกผลไม้เทพชนิดนี้ซึ่งมันสามารถกินได้เพียงถึงขั้นกระดูกตำแหน่งที่แปดเท่านั้น ส่วนขั้นกระดูกตำแหน่งที่เก้าจะไม่มีผล พี่ชายเกิดท่านมีผลเทพผสานกระดูกมากขนาดนั้นเลย เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความประหลาดใจแน่นอนว่าเกอหลงได้มีการพิสูจน์ด้วยผลไม้เทพผสานกระดูกจำนวนมากมาแล้วมิฉะนั้นจะไม่สามารถอธิบายเงื่อนที่ว่านั้นได้ แต่ก่อนข้ามีเป็นจำนวนมากแต่ตอนนี้มันเริ่มน้อยลง เกอหลงกล่าวครั้นก่อนข้าลืมแนะนำน้องชายเฉินไปว่าการกินมันครั้งแรกเพื่อบ่มเพาะขั้นกระดูกระดับแปดจะเป็นเรื่องคุ้มค่าที่สุดข้าทำผิดต่อเจ้าจริงๆช่างมันเถอะข้าไม่เป็นไร แล้วท่านเคยทดลองปรุงมันเป็นเม็ดยาบ้างหรือไม่ หากเป็นเม็ดยาย่อมให้สรรพคุณที่ดีกว่าไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงถามขึ้น มันไม่สามารถปรุงเป็นเม็ดยาได้ ผู้เชี่ยวชาญจากรุ่นก่อนของพวกเราที่สามารถปรุงเม็ดยาราชันได้พยายามทดลองมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จอีกทั้งยังทำให้ผลเทพผสานกระดูกเสียเปล่าไปกว่า หนึ่งพัน ผลเกอหลงส่ายหัวพลางกล่าว ทันทีที่ได้ยินเฉินเซี่ยงก็ค่อนข้างสนใจในเรื่องนี้อย่างที่สุดสิ่งที่คนอื่นๆไม่สามารถบรรลุได้สำหรับเขาถือเป็นความท้าทายสำคัญเดิมทีเม็ดยาเก้าหยินอย่างผกผันก็สร้างความท้าทายให้เขาเช่นนี้ พี่ชายเกิดตอนนี้ท่านมีผลเทพผสานกระดูกมากน้อยเพียงใด ข้าต้องการจะลองมันบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มเขาสังเกตจากท่าทีและถ้อยคำของเกอหลงจึงคาดเดาได้ว่าจะมีผลเทพผสานกระดูกในจำนวนมากมิฉะนั้นจะไม่ยอมให้มีการเสียเปล่าไปกว่า หนึ่งพัน ผลเช่นนี้ บอกตามตรงว่าเมื่อก่อนมีจนนับไม่ถ้วน ส่วนตอนนี้มีไม่มากนักแล้ว เกินหลงส่ายหัวแต่ถ้าน้องชายเฉินเซี่ยงต้องการมันเชิญเอ่ยราคามาได้ข้าสามารถช่วยให้เจ้าได้รับมัน พี่ชายเกิดท่านเป็นผู้ปกครองดาวเคราะห์หมายความว่าท่านได้รวมขุมกำลังทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วสินะ ดูเหมือนว่าภายใต้การปกครองของท่านขุมกำลังต่างๆจะมีความสามัคคีจนเป็นปึกแผ่นเฉินเซี่ยงกล่าวพี่ชายเกิดเป็นคนเถนตรงย่อมไม่มีความขัดแย้งกับใคร ถูกต้องคฤหาจักรพรรดิงกรแม้จะไม่ใช่ขุมกำลังที่ทรงพลังเหมือนกับขุมกำลังที่ปกครองดาวสวรรค์แต่พวกเรามีความแน่นแฟ้นต่อขุมกำลังทั้งหมดหากว่ามีขุมกำลังได้ต้องการรุกรานเราพวกเราจะผนึกกำลังกันขับไล่จนพวกมันย่อยยับกลับไป อีกทั้งจะทำให้พวกมันสูญเสียความแข็งแกร่งที่มีชนิดที่หลายร้อยปียังไม่อาจฟื้นคืนได้เกินหลงกล่าวพร้อมหัวเราะเสียงดัง ถ้าข้าใช้เม็ดยาสามบัวเทพ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นแม้ตอนนี้เขาไม่ได้มีมุกสรรสร้างมากนักแต่เขายังมีเมล็ดพันธุ์วิญญาณจำนวนมากซึ่งจะสามารถใช้เร่งการผลิตเมล็ดพันธุ์ของบัวเทพทั้งสามชนิดได้ เมื่อกล่าวจบเฉินเซี่ยงได้ควักเม็ดยาสามบัวเทพออกมามันเป็นเม็ดยาที่ได้มาจากการปรุงครั้งก่อนในยามนั้นเขามอบให้ไต้ตงกงไปสองสำหรับใช้ถอนพิษให้ไต้เสี่ยวโร่ส่วนอีกหนึ่งเม็ดเขาเก็บไว้กับตัว มันเป็นเม็ดยาสามบัวเทพจริงๆที่สำคัญมันมีคุณภาพสูงมาก เกินหลงอุทานอย่างตกตะลึงน้องชายเฉินเจ้าได้มาอย่างไร ข้าเคยได้เห็นเม็ดยาสามบัวเทพแต่มันมีคุณภาพได้กว่าเม็ดยาของเจ้ามากนัก เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นข้าเป็นผู้กลั่นมันขึ้นมาเองเม็ดยาผสานกระดูกในการแลกเปลี่ยนก็เช่นกันมันล้วนมาจากการปรุงของข้าทั้งสิ้นเพราะข้าเป็นเทพเม็ดยา ร้ายกาจยิ่งนัก เกอหลงยกชูนิ้วหัวมือไปยังเฉินเซี่ยงดูเหมือนเจ้าจะปรุงเม็ดยาราชันได้ดีกว่าตาเฒ่าของพวกเราเสียอีก แล้วข้าจะใช้แลกมันกับผลเทพผสานกระดูกได้ในจำนวนเท่าไหร่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาต้องการจะลองปรุงผลเทพผสานกระดูกให้เป็นเม็ดยาในทันทีเพราะหากเขาใช้มุกสารสร้างคัดลอกมันจะต้องอดทนรอเพราะมันย่อมต้องใช้เวลานาน สิบผล เกอหลงกล่าว ข้ารู้ว่าท่านมีมันในจำนวนมากแบบนี้มันดูไม่น้อยไปหน่อยหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ผลเทพผสานกระดูกจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ง่ายๆพวกเราจะต้องใช้ข่ายพลังผกผันเวลาเร่งการเจริญเติบโตของมัน เราใช้วิธีการนี้มาหลายปีย่อมใช้พลังงานแห่งแก่นพิภพไปมหาศาล ดังนั้นการเร่งช่วงเวลาของข่ายพลังในช่วงนี้พวกเราจะปรับให้มีความล่าช้ากว่าเมื่อก่อนมันก็เลยส่งผลให้เก็บเกี่ยวผลเทพผสานกระดูกได้ไม่มากมายเหมือนก่อนเกอหลงกล่าว พี่ พี่ชายเกิดที่นี่มีมังกรอาศัยอยู่สินะ เฉินเซี่ยงเพียงกล่าวถามขึ้นท่าทีของเกอหลงพลันเปลี่ยนแปลงไปเขามีความตื่นตัวพร้อมกับแววตาปรากฏความเป็นปฏิปักษ์ ท่านไม่ต้องกังวล ข้ารู้ถึงสถานการณ์ของเผ่าพันธุ์มังกรข้าไม่ต้องการจับพวกท่านเหมือนกับพวกต่ำช้าเหล่านั้นบอกตามตรงคนรักของข้าเป็นเชื้อสายมังกรขาวเพราะนางถูกพิษบุปผามังกรมินเล่นงานทำให้ข้าต้องเดินทางไกลเพื่อมายังอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราสำหรับค้นหาบัวเทพทั้งสามชนิด หลังจากนั้นข้าได้ค้นพบมันพร้อมกับปรุงมันจนถอนพิษให้นางได้ในที่สุดเฉินเซี่ยงกล่าวอธิบายอย่างรีบเร่ง เมื่อได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงท่าทางของเกอหลงก็ดูอ่อนโยนดังเดิม ดูเหมือนน้องชายเฉินจะรับรู้สถานการณ์ของเราอย่างดีเกอหลงถอนหายใจข้าไม่กลัวที่จะบอกเจ้าว่าในกายของข้านั้นมีสายเลือดตระกูลมังกรเทพแต่ข้าก็เป็นมนุษย์ ข้ามีน้องสาวร่วมสามารถที่เป็นเหมือนกับพี่ชายเกิดเฉินเซี่ยงพยักหน้ายิ้มซึ่งยู่หลานมีสายเลือดมังกรขาวในกายทำให้นางมีความแข็งแกร่งอย่างมาก มีแค่ไอ้พวกต่ำช้าเท่านั้นที่ใช้พิษบุปผามังกรมินแต่เจ้ามาจากดินแดนที่ไกลห่างจากอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราไฉนดินแดนของเจ้าถึงมีการใช้พิษชนิดนี้ หรือไอ้พวกต่ำช้าได้เคยเดินทางไปยังที่นั่นแล้วใช้พิษเล่นงานคนรักของเจ้า เกินหลงกล่าวถามฟังจากน้ำเสียงพลันตระหนักได้ทันทีว่าเขามีความเกลียดชังต่อกลุ่มผู้ใช้พิษ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเดิมทีเขาได้ดูดกลืนความทรงจำของกลุ่มคนเหล่านั้นก็ทำให้ได้รู้ว่าพวกมันได้รับมอบหมายจากคนกลุ่มหนึ่งในอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราแต่เขาไม่อาจรู้ได้ว่าพวกมันเป็นใคร ข้ารู้แค่ว่าพวกมันถูกส่งตัวมาจากอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราส่วนข้าที่มาอาณาจักรกฎเกณฑ์ดาราก็ยังทำความเข้าใจขุมกำลังต่างๆได้ไม่มากนัก เฉินเซี่ยงกล่าวตัวข้าเคยได้ยินเรื่องราวของตระกูลมังกรเทพ จึงคิดว่าคนรักของข้าสมควรเป็นสมาชิกตระกูลมังกรเทพ ยามนี้ดูเหมือนว่าสถานที่ของพี่ชายเกิดสมควรมีมังกรที่ถูกพิษเป็นจำนวนไม่น้อย มังกรขาวหาพบได้ยากและไม่เคยปรากฏในตระกูลมังกรเทพแห่งอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราแต่มีการติดต่อกันในสถานที่อื่นเกอหลงกล่าวยามนี้เขาไม่มีความหวาดระแวงในตัวของเฉินเซี่ยงอีก ตระกูลมังกรเทพถูกเล่นงานด้วยพิษของพวกมันมีเทพมังกรโบราณบางตนต้องพิษในปัจจุบันจึงได้มีการแช่แข็งร่างพวกเขาเอาเอาไว้ในฐานะลูกหลานแห่งมังกรจึงเป็นหน้าของพวกเราที่จะต้องค้นหายาถอนพิษไปทุกหนแห่งเกินหลงกล่าวพลางถอนหายใจ ตอนนี้ท่านต้องการเม็ดยาสามบัวเทพจำนวนเท่าไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยื่นส่งเม็ดยาสามบัวเทพในเมื่อท่านรับมันไปก่อน หลังจากเกินหลงรับมาเขาจึงส่งมอบผลเทพผสานกระดูกพวกเราต้องการเม็ดยาสามบัวเทพประมาณสามสิบเม็ดมันเป็นจำนวนไม่น้อยเลยจริงๆแน่นอนว่าหากมีสมุนไพรชันสรรพคุณถอนพิษอื่นๆคงจะดี แต่การถอนพิษบุปผามังกรมินนั้นเม็ดยาสามบัวเทพให้ผลดีที่สุด ถ้าเกิดข้ามอบเม็ดยาสามบัวเทพท่านจะมอบผลเทพผสานกระดูกให้ข้าในจำนวนสามร้อยผลได้ทันทีเลยหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่ยากเย็นเพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้มุกสารสร้างเพื่อคัดลอกบัวเทพตราบใดที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตสมุนไพรด้วยเมล็ดพันธุ์วิญญาณและถ้วยหกวิถีบัวเทพทั้งสามชนิดจะควบแน่นเมล็ดพันธุ์บัวเทพขึ้นมาได้ เพราะเขาจะใช้เมล็ดพันธุ์บัวเทพปรุงเป็นเม็ดยาที่สำคัญในการปรุงของเขาแต่ละครั้งจะได้รับเม็ดยาในจำนวนมาก ถ้าน้องชายเฉินเซี่ยงสามารถมอบเม็ดยาสามบัวเทพสามสิบเม็ดได้ในช่วงเวลาสั้นๆพวกเราจะมอบผลเทพผสานกระดูกให้เจ้าห้าร้อยผลเกินหลงกล่าวแม้ว่าข้าจะไม่ได้รายงานถึงเงื่อนไขนี้แต่คนอื่นๆจะปฏิบัติตามอย่างแน่นอน ตกลงในช่วงเวลาสั้นๆที่ท่านว่าหมายถึงกี่วัน ขณะนี้เฉินเซี่ยงได้แจ้งให้เย่เอ๋อเริ่มการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์วิญญาณแล้วตราบใดที่แช่มันลงในน้ำสรรสร้างการทำงานของเมล็ดพันธุ์วิญญาณจะมีความเร็วยิ่งขึ้น ภายในหนึ่งปี เกินหลงกล่าวยามนี้จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นหากว่าเฉินเซี่ยงสามารถมอบเม็ดยาสามบัวเทพในจำนวนมากมายได้เทพมังกรโบราณแห่งตระกูลมังกรเทพจะได้รับการถอนพิษในอีกไม่ช้านี้ ยามที่ตระกูลมังกรเทพไร้ซึ่งเทพมังกรผู้แข็งแกร่งคอยปกป้องย่อมส่งผลตระกูลมังกรเทพสามระสายเชื้อสายมังกรเทพทั้งหลายต่างกระจัดกระจายหาที่หลบซ่อนเป็นเวลาหลายปี เฉินเซี่ยงเคยได้ฟังเรื่องราวของตระกูลเทพทั้งสี่จากเย่เอ๋อก็ทำให้เขาคิดว่าตระกูลมังกรเทพเป็นตระกูลที่ทรงพลังด้านด้านการต่อสู้มากที่สุดในตอนนั้นเย่เอ๋อมีความสงสัยเช่นกันว่าเหตุใดตระกูลมังกรเทพถึงไม่เข้าต่อต้านศัตรูแท้จริงแล้วพวกเขากลับถูกพิษบุปผามังกรมินเล่นงาน ตกลงภายในหนึ่งปีท่านจะได้รับเม็ดยาตอนนี้ข้ามีสมุนไพรส่วนผสมจึงแค่ปรุงมันสักระยะเท่านั้นเมื่อเสร็จสรรพก็เป็นอันเรียบร้อยเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มพี่ชายเกิดพอจะช่วยจัดหาสถานที่สำหรับปรุงยาให้ข้าได้หรือไม่ เกินหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงประหลาดใจเจ้าทำได้จริงหรือเจ้าจะมีเม็ดยาสามบัวเทพภายในเวลาหนึ่งปี มันเป็นเม็ดยาราชันเชียวนะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกินหลงและพรรคพวกต่างออกค้นหาเม็ดยาสามบัวเทพไปทุกหนแห่งเขาย่อมตระหนักดีว่ามันไม่ใช่เม็ดยาที่ปรุงขึ้นมาได้ง่ายๆกล่าวคือการปรุงมันหนึ่งครั้งอย่างเร็วที่สุดจะต้องใช้เวลานานหลายเดือนหรือต่อให้ใช้เวลาการปรุงเป็นปีๆก็ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติของการปรุงเม็ดยาสามบัวเทพ แต่สำหรับเฉินเซี่ยงที่บอกว่าหนึ่งปีจะปรุงยาได้สามสิบเม็ดตามความเข้าใจของเกอหลงนั้นคิดว่าเขาจะต้องปรุงทั้งหมดสามสิบครั้ง ข้าสามารถจัดการมันได้สิ่งที่ท่านต้องทำคือเตรียมผลเทพผสานกระดูกให้พร้อม เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นรีบพาข้าไปยังสถานที่สำหรับปรุงยาเถอะ เกอหลงนำเฉินเซี่ยงไปยังลานเล็กๆอันเงียบสงบในคฤหาสน์จักรพรรดิงกร ข้าจะสั่งห้ามทุกคนไม่ให้เข้ามาใกล้ลานแห่งนี้การปรุงยาของน้องชายเฉินจะปราศจากการรบกวน กล่าวจบเกอหลงจึงเดินจากไปอย่างเร่งรีบเขาจะต้องสั่งการไปยังคนของเขาในเรื่องนี้ทันที เฉินเซี่ยงเข้าสู่ลานและให้เย่เอ๋อเร่งการเจริญเติบโตของบัวเทพทั้งสามชนิดเพื่อให้มันควบแน่นเมล็ดพันธุ์ให้เร็วที่สุด เขาต้องปรุงเม็ดยาสามบัวเทพจำนวนสามสิบเม็ดหมายความว่าจะต้องปรุงมันสิบครั้งตราบใดที่บัวเทพแต่ละชนิดควบแน่นเมล็ดพันธุ์สิบเม็ดย่อมถือว่าเพียงพอเมื่อเสร็จสิ้นการปรุงภายในหนึ่งปีเขาจะได้รับผลเทพผสานกระดูกจำนวนห้าร้อยผล แต่ถ้าเขาต้องคัดลอกผลเทพผสานกระดูกห้าร้อยผลก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าใด เย่เอ๋อเจ้าเร่งการเจริญเติบโตติดของบัวเทพส่วนข้าจะทดลองปรุงผลเทพผสานกระดูกให้เป็นเม็ดยาดูก่อน เขากล่าวขึ้น การปรุงเม็ดยาสามบัวเทพเฉินเซี่ยงจะสามารถปรุงได้รวดเร็วกว่าการใช้เวลาเร่งการเจริญเติบโตตราบใดที่มีส่วนผสมครบครันเขาจะเริ่มปรุงมันทันที แต่ตอนนี้จะต้องรอให้เย่เอ๋อเร่งการเติบโตของสมุนไพรเสียก่อน ดังนั้นเขาจะทดลองปรุงผลเทพผสานกระดูกให้เป็นเม็ดยา เย่เอ๋อหัวเราะขึ้นถ้าเจ้าปรุงมันได้จะถือเป็นการคิดค้นสูตรการปรุงยาแล้วทีนี้เจ้าจะตั้งชื่อมันว่าอะไร เจ้าคงไม่เรียกมันว่าเม็ดยาผสานกระดูกหรอกนะ ปรุงมันก่อนแล้วค่อยมาคิดกันภายหลังเห็นชัดว่ามันไม่ง่ายที่จะบรรลุ เฉินเซี่ยงนำเตาเทพพิพรังสังสรรค์ออกมาพร้อมวางผลเทพผสานกระดูกลงไปแต่เมื่อเริ่มปลดปล่อยเปลวเพลิงผลเทพผสานกระดูกก็กลายเป็นปราณวิญญาณสมุนไพรพร้อมกับเลือนหายไปในเปลวเพลิงต่อหน้าต่อตา บ้าจริง เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นอย่างช่วยไม่ได้เขานึกไม่ถึงเลยว่าผลเทพผสานกระดูกนี้จะตอบสนองต่อเปลวเพลิงได้ว่องไวเช่นนี้เพียงแค่สัมผัสเปลวเพลิงมันก็หายลับไปไม่หลงเหลือ ก่อนหน้านี้เขากินมันไปทำให้รู้ว่าผลเทพผสานกระดูกค่อนข้างเปราะบางจนกัดเคี้ยวได้ง่ายดายต่างไปจากสมุนไพรหรือผลไม้เทพทั่วๆไป ดังนั้นมันจึงมลายหายไปในทันทีที่สัมผัสเปลวเพลิง แต่ใครจะรู้ว่าแม้แต่เปลวเพลิงในระดับที่เบาบางมากที่สุดจะเผาผลาญมันจนระเหเป็นดั่งไอน้ำเป็นเช่นไรบ้าง เย่เอ๋อเห็นสีหน้าไม่สู้ดีของเฉินเซี่ยงจึงเร่งกล่าวถาม ไม่มีความคืบหน้าเลยผลเทพผสานกระดูกได้หายไปแล้วข้าไม่คิดเลยว่ามันจะอ่อนแอเช่นนี้เพียงกระทบสัมผัสเปลวเพลิงมันก็ระเหกลายเป็นไอในทันทีเฉินเซี่ยงกล่าวข้าต้องหาวิธีจัดการกับมันเสียแล้วแต่ไหนแต่ไรมาข้าไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้เลยข้าใช้เปลวเพลิงในระดับต่ำสุดแล้วแท้ๆแม้แต่เผากระดาษบางๆยังต้องใช้เวลานานกว่าจะไม่ทว่ามันก็ยังเผาผลาญผลเทพผสานกระดูกจนสิ้น สำหรับผลเทพผสานกระดูกนี้มีความแปลกประหลาดยิ่งมันสามารถดูดซาบเปลวเพลิงเข้าสู่ภายในด้วยตัวมันเอง แม้ว่าจะทดลองมันในช่วงเวลาสั้นๆแต่เฉินเซี่ยงยังสามารถสังเกตได้ถึงหลายสิ่งอย่างที่ผิดปกติ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ